หนังสือธรรมาภิบาลสภาพภูมิอากาศและการมีส่วนร่วมของประชาชน ได้มุ่งเน้นการดำเนินการตามนโยบายน้ำในประเทศไทยและประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นการเผยแพร่ผลการวิจัย โดยงานวิจัยนี้มีจุดมุ่งหมาย เพื่อศึกษาเกี่ยวกับธรรมาภิบาลสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยเวียดนามและลุ่มน้ำโขง โดยมีการศึกษานโยบายและการดำเนินการตามนโยบายว่าด้วยการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศ ในการบริหารจัดการน้ำของไทยและเวียดนามในประเด็นที่เกี่ยวกับกลไก การแบ่งแยกอำนาจการสื่อสาร การดำเนินการของรัฐบาลท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมทั้งนำเสนอแนวทางการพัฒนาธรรมาภิบาลสภาพภูมิอากาศ โดยผลวิจัยจะพบว่าความไร้ประสิทธิภาพหรือขาดธรรมาภิบาล ถือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญว่าเหตุใด จึงไม่สามารถจัดการกับปัญหาสภาพภูมิอากาศและน้ำแบบบูรณาการในประเทศไทย และเวียดนามได้ อีกทั้งความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และภาคประชาสังคมยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพัฒนาอย่างจริงจังต่อไปในอนาคต โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏขึ้น